กินหรูขับรถสบายนะครับ ต้องคันนี้เท่านั้นนะครับ ตัว Secret อีกแล้ว เจ้า Mercedes-Benz CLS250 CDI ตัวนี้จะเป็นตัว Shooting Brake คันนี้นะครับเหมาะกับคนที่งบประหยัดแต่อยากขับรถหรูมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ารถคันนี้มีอะไรน่าใช้บ้างนะครับ เจ้าไฟหน้าตัวนี้ครับจะได้เป็นไฟหน้า bi-xenon นะครับพร้อมกับไฟ fog lamp LED แล้วก็กระจังหน้าจะได้เป็นตัวดาวฝังแววมาแล้วนะครับ และยังเป็น diamond grille อีกด้วยนะครับ เจ้าตัวนี้ครับจะเป็นเครื่อง 2.1 ลิตรนะครับ 4 สูบ 204 แรงม้า และล้อนะครับได้เป็นล้อสีดำอัลลอยขนาด 20 นิ้วรัดมาพร้อมกับยาง Pocket Comfort นะครับ และกาบข้างของตัวรถนะครับเขาจะตัดขอบโครเมียมมา แล้วกระจกข้างก็พับไฟฟ้า ไฟเลี้ยวก็ยังมี LED ให้ด้วยนะครับ แถมมือจับประตูยังเป็นแบบ Smart Entry ทั้ง 4 บาน และที่สำคัญเลยก็คือนี่ขอบกระจกนะครับจะเป็นแบบ frameless ทั้งหมดทั้ง 4 บานเลยนะครับ และตัวนี้นะครับไฟท้ายไฟเลี้ยวไฟถอยไฟเบรกทั้งหมดจะเป็น LED ทั้งหมดแล้ว แล้วก็ตัวนี้จะเป็นดีเซลนะครับ CDI คือดีเซล ฝาท้ายเปิดปิดไฟฟ้าเช่นกัน เปิดเข้ามาจะพบเจอกับม่านบังสายตาก่อนเลยนะครับ อันใหญ่ๆยาวๆแบบนี้เลย และยังมีไฟตอนกลางคืนให้ใช้งานกันอีกด้วยนะครับโอ้
ได้ได้ได้
กล้องถอยก็มีมาให้ใช้งานนะครับ เดี๋ยวเราไปชมภายในตัวรถกันสักนิดนึง ภายในตัวรถของคันนี้ครับเขาจะมี 3 โทนนะครับ จะเป็นโทนสีดำลายไม้ แล้วก็สีครีมนะครับเบาะคู่หน้าสามารถปรับได้ถึง 14 ทิศทาง มี memory ให้ถึง 3 ตำแหน่ง ขยับมาที่แผงคอนโซลกลางจะเจอกับจอเดิมนะครับ มาพร้อมกับนาฬิกา แอร์ที่ปรับแยกซ้ายขวา 2 โซน มีที่วางแก้วมาให้นะครับ แล้วก็นี่ที่เก็บของเล็กๆ น้อยๆ ที่วางแขนก็จะมีช่องเก็บของมาให้ แล้วก็มีจอบังคับ iDrive มาให้ด้วย และพวงมาลัยของคันนี้นะครับเขาจะเป็นแบบ multifunction มี paddle shift ให้ใช้งาน มี cruise control ให้ใช้งาน และเกียร์ก็จะเป็นเกียร์คอนะครับ7 speed และหน้าปัดเรือนไมล์ของคันนี้ก็จะเป็นแบบอนาล็อกผสมดิจิตอลนะครับ และเลขไมล์อยู่ที่ 119,000 กิโลเมตร แล้วมาถึงโซนข้างหลังนะครับ ต้องบอกก่อนเลยว่าถ้าเป็น CLS ตัวอื่นที่ไม่ใช่ Shooting Brake นะครับ จะนั่ง 5 คนไม่ได้ แต่พอเป็น Shooting Brake ตรงนี้จะสามารถนั่งได้นะครับ แล้วก็ข้างหลังนะครับก็จะมีช่องชาร์จมาให้ มีแอร์หลังให้ใช้งาน ที่วางแก้วที่วางแขนมีมาให้พร้อมเลยนะครับ และออปชันที่สำคัญที่สุดของคันนี้นะครับคือมีซันรูฟให้ใช้งานด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปสรุปราคากัน และราคาของเจ้าคันนี้ครับอยู่เพียง 1,150,000 บาทนะครับกับเลขไมล์เพียง 119,000 กิโลเมตรนะครับ CLS Shooting Brake สวยๆแบบนี้หาไม่ได้ง่ายในประเทศไทยครับผมบอกไว้ก่อน ถ้าไม่อยากพลาดรถสวยราคาดีอย่าลืมกดติดตามกันไว้นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวก่อนครับ